สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว YouTube นะครับ สวัสดีแฟนเพจมิ้มล้อเลยครับ ในคลิปนี้เราจะไปกับน้องมะนาวครับ เฮ้ย โอ้ มีแกล้งอีก ไม่ไหวไม่ไหว ฮึบ ขออนุญาตครับ โอ้ โอ้ สิง โอ้ แน่นอนมากเลยครับ เปลี่ยนรถขับอีกแล้ว ขยันมากเลย อันนั้นไม่มีตังค์จะซื้อรถให้เองขับเลยนะ
เออคันนั้นเขาจะขับเอง
ฮะ
เขาจะขับเอง
ใคร
ต้ม
นี่
เออ
โอ้เฮ้ยไล่อาจารย์โอออกเลยครับ
ไม่ได้ไล่จัดโอจัดโออะโทรไปตาม
ฮะ นี่
โอ้หนู
อุ้ย ฮิงดีใจครับได้ขับเมียเก่าแล้ว
จัดโอเลยโทรไปตาม
นี่ ว่า
ว่าพรุ่งนี้มารถได้ผมเหรอโอ้ ไม่มีคนส่งไปเอาพี่มาเอามาให้หน่อยเดี๋ยวผมส่งกลับบ้านคืน
นี่ รถอยู่ไหน
แกเอาไปน้องน้ำขุนไปเอาของลงเมื่อวาน
อ๋อ นี่ครับไอฮิงครองเมียเก่าแล้ว เป็นไงขับดีกว่าเดิมไหม
ดี
ดีกว่าเดิมเลยป่ะ ไม่ได้จับคันนี้นานเท่าไหร่แล้ว
5-6 ปีแล้ว
5-6 ปีป่ะ อู้ กลับมานี่ มาในมาดใหม่เนาะ มาในมาดบักนาวใหม่ครับ กับ คนขับก็ใหม่
ขับใหม่
<laughs>
มือใหม่ฟังได้ฝากตัวเลยครับ
มือใหม่เหรอ มือใหม่หัดขับครับอาฮี
ฟังได้ฝากตัวเลยครับ
นี่ เป็นไงบ้าง
ยังไงแต่แอร์เย็นกว่าตอนน้องส้มอ่ะ
นี่
ตอน
โอ้ยเขาพัฒนาแล้วฮีเอ้ยอันนั้นมันภาคไหน อันนั้นมันภาคแรกเนาะ
เขาอยู่ตั้งแต่ภาพสมุนสุปันอ่ะ
ฮะ
อยู่ตั้งแต่สภาพสมุนสุปัน
เอออยู่ตั้งแต่ภาคแรกน่ะ อยู่ตั้งแต่เป็นยังไม่เป็นบักนาวเลย เป็นอีส้มสมหวังบ่
นั่นแหละ ผู้เฟรนรก
นี่ โอ้ นี่ครับโทรบอกเสียวุฒิยังอ่ะ
บอกแล้วคุยกันแล้วเมื่อคืน
นี่ คุยกันแล้วใช่ไหม
ตะโอก็บอกแล้วก็เลย เอาเอา
นี่ครับ พอดีแหละเป็นความตั้งใจของอาฮีนด้วยแหละที่อยากขับเพราะว่า ถ้าขับรถของคนอื่นเขาก็ขับเป็นเขามีเวลาขับใช่ไหมเขาก็จะขับเองใช่ไหมล่ะ
ใช่
อย่างขับให้เสียวุฒิเนี่ยเขาไม่ขับเองใช่ไหม
ใช่
เขาก็ต้องจ้างลูกน้องตลอดนะครับงานเราก็จะได้ทำเรื่อยๆใช่ไหม
ครับ
นี่ มันก็เป็นความตั้งใจของอาฮีนที่อยากขับนะครับ
ว่าจะไปรอขับแต่วิ่งรถเหล็กใช่ไหม
โอ้ยนู่น ทำให้ถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะจ้างจะได้ขับ
ก็นานอยู่เขาเพิ่งหมดงวดเนาะเขายังไม่กล้าเอารถเลยเข้าไปงั้น
<laughs> ก็นี่ครับก็ตามที่พูดนั่นแหละเพราะว่าเสียวุฒิเขาไม่ได้ขับเองอยู่แล้ว อย่างน้อยเราเป็นคนทำงานคนหางาน คนขยันทำงานนะครับก็ต้องขับให้แบบนี้แหละ ขับให้เท่าแก่ เพราะเท่าแก่เขาไม่ขับเองครับเขาจะจ้างแต่ลูกน้อง อยู่ที่ว่าลูกน้องจะเป็นยังไงครับจะดูแลให้เขาดีแค่ไหนหรือว่า จะยังไง <laughs> ก็แล้วแต่
อันนี้เหมือนไม่ใช่แว็กเนี่ย
<coughs> มันคืออะไร
ไม่รู้มันเช็ดรถไม่เงาเลยเนี่ย
มันคือไอ้นั่น
ใครอะไอเสียบ้
โอ แซมเอาโซ่มา ให้เอ็ก ถ้าไม่เงาก็ให้น้ำมิมก็ได้ โอ้แบกโซ่มาแล้วครับ มากับพี่วงเลยป่ะ <laughs>
ผมว่าจะเทออกแล้วเอาไปผมเทใส่เลยนี่
ฮะ
ผมมีแว็กอยู่ทั้งหนึ่ง
เอ๊ะเทออกทำไมเทเก็บไว้ให้น้ำมิม อันไหนที่โล่ๆน้ำมิมรับเอง
มาเอาขวดมาเอาอะ
ใช่ไหม เองก็เทใส่ไว้ให้หว่า เทเสร็จเองก็บอกเออน้ำมิมมานี่เด้อไว้ให้ รีบไปเดี๋ยวไม่ทันรถจมเออ
ทานได้ฝุ่นร้านก๋วยเตี๋ยว
ไม่มีปัญหา
มีปัญหาอะไรอยู่ไม่เอา
เคลียร์ยัง
ลำบากแฟนผมทำงานนะครับ
ไหน คนไหน เดี๋ยวต้องมากินก๋วยเตี๋ยวแล้วมัน
เลี้ยงใช่ไหมแต่ผมมาจอดกินด้วย
ไม่
ให้ผมหาโซ่ผมวนหาจอดหาโซ่อยู่นั่นนะ
ที่ไหน
ที่บอก
นี่
บอกให้หาโซ่
ครับเรามาถามความรู้สึกอาฮีครับว่าเป็นยังไงนะครับอาฮีบอกว่า เลิศมาก <laughs> สุดยอดเลยครับ ได้มาขับเจ้าบักนาวแล้ว ยังไม่เคยขับเจ้าบักนาวด้วยเนาะ
เคย
เคยยัง
แต่ตอนเกาะโบเนี่ยยัง
อ๋อ
ตอนเกาะโบเนี่ยวันแรก
ตอนนั้นก็เคยเอาไปทำบุญใช่ไหม
ใช่
ตอนที่จะเป็นบักนาวอยู่
ตอนบ้านไอ้อะไรนะ
โอ้เสียเอกจมครับ
บ้าน อะไรนะญาติพี่น้องนั้นอยู่บนชัย
บ้านไฟไหม้อ่ะ
ตอนที่กระจกข้างนี้มันยังไม่สภาพดีเลย
นี่ตอนก็บอก
นั่นแหละมัดอันนั้นเอาอะมัดอะไรนะ
สมัยนั้นเสียบอยกว่าจะเป็นเนี่ยโอ้ยโดนด่าจ้ะเนาะ
นั่นแหละ
ชนต้นนั้นต้นนี้นะครับ
ด่ารถลองกับรถ ดีนะไม่เหมือนกันนะ
เดี๋ยวจอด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  ยังไม่ทันอื่นเอ้า
อ๋อพี่ตาลจมอีก
โอ้ เดี๋ยว โอเคครับขอบคุณครับผม โอ้แย่แล้วครับเสียเอก จมสองเลยครับ เรียบร้อย เอ้าแซมวิ่ง สวัสดีครับ มาไงนี่ เอ้าพี่วง ไม่ได้ซ่อมรถเปล่า
พอดีซ่อมอยู่ครับเพราะว่ารถติดก็เลยเอาโซ่มาส่ง
อ๋อ
เพราะว่าเขาขี่คนเดียวเอาโซ่มาไม่ได้
เอาโซ่มาไม่ได้
มัน
กลัวน้อยใจกลัวน้อยใจ
แต่ตกหลุมไอ้ต้นนี่แหละ
ก็เลยมาด้วยอยากดูด้วยนะ
โอ้ตาล
ลูกต้นนี่แหละรั่วเลย
ขับรถมันลืมหูลืมตาเลยเนาะ <laughs> ไม่หยอกทางนู้น
ฮะ
โอ้โหดแท้
เอาตูดเอาหน้ามาเอาตูดลาก
ฮะ
เราเวลาเอาหน้าดึง
เดี๋ยวตันเดี๋ยวดึงอันนี้ก่อน เดี๋ยวรถไถดันออกเลย
มีตะขอไหมล่ะ
โอ้ดูกางเกงเขา <laughs> ลืมดู
ใส่เกงเมียเปล่าวะ
<laughs>
สเต้เหรอ
โอ้ยจมโคกครับ เสียเอ็ก แย่แล้วว้าย
30 บาท
ฮะ
ซื้อกาแฟมา
ซื้อกาแฟมาเลยเปล่า ได้จัดไป
รถติดเป็นโคครับ
จมบนโคกเลยครับ
ไหนเลยอ่ะ ขอหน้าล่ะ หน้าเอาหน้าลากมันอันตราย
เออโซ่ขาดมาเรียบร้อยเนาะ
ไอ้ตรงนั้นน่ะ เอาละ
ปากแตกให้หมดจกอะ โอ้แซมวิ่งก็มาครับ
มาครับต้องมาชมครับ
ฮะ
ต้องมาชม
บอ
ข่าวดี
<laughs> นี่ครับพี่วงนี่ละทิ้งงานซ่อมรถเลยครับเพื่อเอาโซ่มาให้ เสียเอ็กครับมากับแซมวิ่ง แซมวิ่งบอก
แกบอกว่าเป็นห่วงเสียเอ็ก
ใช่ไหม
เห็นเสียเอ็กหายไปว่าจะไปไหน
<laughs>
ไม่ช่วยแกซ่อมรถมาทำงานนี่อีกแกว่ามาช่วยเสียเอ็กเอาขึ้นเหรอ
ช่วยสับไปสับมาเปล่า ช่วยกันทีละครั้งครับคนละครั้ง
ช่วยกันไปช่วยกันมา
เอ๊ะเสียมเนาะขึ้นหน่อยเถอะ
อ้าวไอ้นี่ขับน้องมะนาวบ่
ไม่
ชอบหลอกลวงผู้บริโภค
<laughs> โอ้โหไอ้จมแล้ว เรียบร้อย เอา อ๋อจะเทเอาครึ่งหนึ่งบ่ เดี๋ยวจะน้ำออกครึ่งหนึ่งก่อนครับ พอ เฮ้ย ลงเร็วมากครับ โอ้วันนี้พี่วงนี่ เป็นทีมเดียวกันกับเสียตินแล้วตัวนี้
มาแล้ว
ฮะ นี่ครับเป็นทีมงานโทรหนึ่งไปแล้ว
ใส่เสื้อตัวหนึ่งต้องทำงานตัวหนึ่งแล้วนะนี่
นี่ครับ ใส่เสื้อโทรหนึ่งเลยครับ โอ้ นี่ครับ คู่เขา <laughs> เกาเหลาครับ สีฉุดฉาดมากครับเสื้ออาจารย์ชูกับเสื้อเสียตินนะครับ สีแดงแรงฤทธิ์
ดินเหนียวด้วยเนาะ
ครับ
ที่ติดก็น่าจะเป็นกับดินเหนียว
เหนียวไม่ว่าครับเปียกอีก
เปียกด้วย
มีขอเกาะไหมล่ะ
อ๋อนี่ได้แล้ว กูกับที่กัน
อ๋อกับน้ำนะ อ่ะโซ่อยู่ใส่โซ่
ว่าเดี๋ยวนี้ บารมีจับเลยวะ
เอ๊ะชอบกางเกงตัวนี้ว่ะ
โคตรฟิตเลยอ่ะ
เอ๊ะ ฮะ ชอบกางเกงตัวนี้ซื้อต่อได้ไหม
เขาบอกว่าถ้าใส่เกงฟิตมันจะดูผอม
ใช่ไหม
ไม่เป็น
เอาตอนนี้มัดก่อน
เนี่ยไอ้ครูเขาเอาครูเขาเอาเลย เออใส่ผม ใส่ผม
ยิงถอยอีกหน่อย ไม่ถึงหรอก
เอานี่ใช้เอานี่ออกก่อนเหรอ ไอ้จอบไม่เชื่อ
ดินเปียกเยอะครับดินขี้ตม ทำงานยากหน่อยครับเพราะว่าฝนมันตก
เอ๊ะ
หลายวันครับ
ไม่ดูกระบะมาแล้วเดี๋ยวโดนกัน
เดี๋ยวนึงไปครับ ยิงไปมาอยู่ไหม
เอาอีกเอาอีกไม่ถึงหรอก
โซ่นั่นเอง
มันก็ไม่ถึงอยู่ดีแหละ
จะต่อก่อน
นี่เวลาบอกอะไรดื้อเลย
รถมันไม่แรงมันลากไหวไหม
ไหว
คันคอมันก็ไม่ขึ้นอยู่เลยประเด็นเลย
ฮะ
คอมันไม่ขึ้นเลย
แค่นั้นแหละกลัวรถผมจมเลยตรงนี้
เรื่องของมัน ไปมาหน่อย
เรียบร้อยเลยน็อกสองเลย
กลางลำหน่อยก็ได้ยังหัวมันหน่อย
ไป เดี๋ยวโซ่ขาดครับ หลุดหรือขาด โซ่หลุดโซ่หลุด โอ้ เดี๋ยว ไป ไหวไหมไหวไหม โอ้ ไปเฮ้ย ไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยว ไม่ไหวหรอก โอ้ไปแล้วครับไปแล้ว โอ้ โซ่ขาดเลยครับ เรียบร้อย ไม่ไหวไม่ไหว
เดี๋ยวบอกนั่นเดี๋ยว
ถ้าโซ่ยาวอ่ะถึงนู่นอ่ะไปเลยแหละนะ โซ่มันสั้นมันไม่มีแรงตรงเนี้ย
จับล้อมาฝั่งนี้
เออจริงเบี่ยงมา เดี๋ยวลองดูอีกรอบหนึ่งครับ เพราะว่าโซ่มันขาด โอ้ย พอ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  เรียบร้อยครับ ไป ไปไหนก็ไป หนักคนฝั่งนู้นหรือเปล่า ฮะ หนักคนทางนู้นหรือเปล่า โอ้ย โอ้เรียบร้อยครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับโอ้ แรงจัด <laughs> สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ